รางวัลให้ยาย
โอ้ พญานาคสององค์ที่สิงอยู่ในตัวพี่ จะทำลูกตา เอว ขา และต่อไปจะทำให้พี่เป็นอัมพาต เริ่มปวดตาปวดเอวปวดขายังเนี่ย
ยังค่ะ
เออ แล้วเริ่มฝันถึงพญานาคสององค์ยัง
เรารู้ว่ามีมีค่ะ
รู้ว่ามียังไงเล่าให้ผมฟัง
แบบสื่อสื่อได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
พี่สื่อได้
ใช่ค่ะ
เห็นพญานาคที่อยู่สิงอยู่ในตัวพี่สององค์ไหม
ององค์เดียว
องค์เดียวก็เยอะแหละ <laughs> ก็ผมเห็นสององค์ ไม่เป็นไรหรอก เอาเป็นว่าพี่เห็นพญานาคอยู่ในตัวถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เห็นองค์หนึ่งถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่า แต่ผมจะบอกให้มีสององค์ เออ เขาเป็นสามีภรรยากันเลย
อ๋อค่ะ
กรรมของพี่ก็คือพี่เคยไป ตีงูตรงหัวไม่รู้ชาติไหนนะ
ค่ะ
ตีตรงหัวตรงคออ่ะ ประมาณนั้นน่ะ ชาตินี้เคยเผลอไปไหม
ไม่มีค่ะ
เออ ดีแล้ว นั่นแหละเขามาทวงพี่แล้ว มาทวงสัญ
สัญญา
<laughs>
สัญญา
เออ
ได้ค่ะ แต่รอก่อนนะ
นี่ผมกำลังอุทิศให้
เพราะว่า
นะพี่นะ พี่จะได้เบาๆเบาๆเบาๆกำลังอุทิศให้อุทิศให้
เดี๋ยวมันข้ามวิดีโอ
เออ นี่ไปทำบุญสักพันหนึ่งแล้วกันพี่
ค่ะ
ทำทีละร้อยทีละร้อยก็ได้ ตู้ชำระหนี้สงฆ์ไหนก็ได้
ค่ะ
อุทิศให้พญานาค
ค่ะ
สองสามีภรรยาในตัว
ค่ะ
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดอ่ะ พี่พูดแค่เนี้ย
ค่ะ
ทำเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ครบพันเองอ่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
น่ะมีเสกให้หมดแล้ว เออ เรียกเงินทอง อะไรให้หมดแล้ว อันนี้พูดได้ใช่ไหม เออ เอาให้รอวยเยอะๆ เออเอาพี่คล้องหน่อย ดีนะ เอาเอาไว้ผมก็ได้มา